ฮัลโหล
สวัสดีครับพี่สมชายผมนิกรครับพี่สบายดีไหม
ครับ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 
สะสะดวกคุยไหมพี่
ได้เลยครับได้เลยครับ
ผมผมถามนิดหนึ่งพี่ยังทำบุญมาคาโก้อยู่เปล่า
ทำสิครับ
โอเคคืองี้พี่ตอนเนี้ยผมเอ่อผมวางงานไว้ทุกจุดไว้นั่นแล้วตอนเนี้ยผมกำลัง อ่าสร้างผู้ประกอบการตามที่เคยคุยกับพี่นะตอนนี้งานไปไกลผมควรแล้วก็ตอนเนี้ยผมผมอ่าไปวางที่วิไลเกษตรกรรมเชียงใหม่นะพี่นะ
อืม เอ่อ เอ่อ
อ่าจะมีลูกค้าเจ้าเดิมที่ที่เกาะรียูเนียนนะนะอีกอีก ที่ที่รียูเนียนผมผมมีผมมีหลายเจ้าไงพี่ แต่เจ้าเนี่ยเป็นเจ้าเล็กๆนะครับ
เอ่อ เอ่อเอ่อ
เขา จะเข้ามาเดือนหน้าตอนเนี้ยผมกำลังจะเร่งทำไอ เขาเรียกอะไรนะที่ไปลดหย่อนภาษีให้เขาอ่ะพี่ที่ไอ ที่ที่ในประเทศเขาอ่ะพี่ต่างประเทศอ่ะเพราะตอนเนี้ยมันเป็นจุดที่ว่าจะเปลี่ยนแปลงแล้วพี่ผมต้องการเปลี่ยนแปลงอะนะพี่นะ
ฟอร์มฟอร์มโปรแกรมฟอร์มหนังสือรับรองแหล่งกำเนิด
เออผมจะผมจะเอาจะติดต่อใครได้หรือจะติดต่อตรงไหนได้พี่พี่พอแนะนำหน่อยได้ไหม
หนังสือรับรองแหล่งกำเนิดอ่ะ
ครับพี่
ก็ต้องไปที่ไอ้พาณิชย์จังหวัดอ่ะ
พาณิชย์จังหวัดเนี่ยมันมันอยู่ตรงไหนครับพี่พอ
ที่ที่ศาลากลางเลยศูนย์ราชการเลยพาณิชย์
อ่าอยู่ที่ศูนย์ราชการพาพาณิชย์จังหวัดนะนะพี่นะ
อ่า
แล้วเสร็จแล้วไปติดต่อยังไงพี่พี่พอจะแนะนำหน่อยนะ
ก็ไปที่พาณิชย์จังหวัดก็มาไปก็ไปถามกันเลยว่าว่าจะเกี่ยวกับเรื่องไอ้ฟอร์มหนังสือและรับรองแหล่งกำเนิดอ่ะ
เขาเรียกหนังสือรับรองแหล่งกำเนิดนะพี่พี่พอจะมีเบอร์โทรศัพท์อ่าถามข้อมูลเบื้องต้นเพราะว่าผมจะให้โคให้ไอ
อ่า อ๋อ อ๋อไม่มี
อาจารย์ นะ
ไม่มีผมไม่เคยติดต่อเพราะว่าเขาย้ายจากไอ้ที่สนามบินย้ายไปอยู่ที่นู่นหมดแล้ว
ย้ายจากสนามบินไปอยู่ที่นู่นหมดแล้วนะพี่นะ
ช่วงหลัง เออใช่เพราะว่าเพราะว่าตอนหลังนี่ไม่ไม่ได้ติดต่อทางโทรศัพท์เพราะว่าใช้ระบบออนไลน์หมด
อืม
เพราะเขาไม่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 ได้ใช้โทรหรือไม่ได้ใช้อะไรติดต่อกันพวกนี้มันจะเข้าไปในระบบอะมันต้องต้องมีระบบก่อน ต้องต้องไปไปจดทะเบียนลงทะเบียนเป็น ผู้ส่งออกหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยมันแล้วมันเขาเดี๋ยวเนี้เขาไม่ได้ติดต่อเจ้าหน้าที่ไงเขา เข้าไปในระบบหมดอะ
แล้วแล้วอย่างเราจะไปสมัครที่ที่ตรงนั้นนะพี่นะผมผม
ใช่ใช่ใช่
ผมผมจะทำยังไงพี่พอแนะนำหน่อยได้ไหม
ไปก็ไปก็ไป ก็ไปก็ไปพบเขาเลยฮะก็ไปพบเขาเลย
แล้วบุญมาทำให้ได้ไหมพี่
เออผม ส่วนใหญ่เหรอ ผมไม่แน่ใจ
แล้วผมผมผมจะติดต่อใคร
ผม ผมไม่แน่ใจ
ผมจะติดต่อใครในบุญมาได้บ้างพี่
อ๋อก็มีมีคุณหลินน่ะ
คุณหลินยังอยู่ใช่ไหมพี่
อยู่อยู่อยู่
เบอร์เบอร์คุณหลินเบอร์อะไรพี่
อ๋อวันนี้วันนี้หยุดอ่ะต้องต้องวันอังคารอ่ะที่เขามาทำงาน
อ๋อ
วันนี้วันวันอังคาร
วันนี้วันอะไรพี่
วันนี้วันเสาร์
วันเสาร์แล้วเสาร์แล้วเหรอโอ้โทษทีพี่โอ้โห
เออ
แย่เลย อันเบอร์เบอร์คุณหลินเบอร์อะไรพี่พอพอบอกได้ไหมพี่
เออ อ๋อเบอร์โทรเข้าโทรเข้าออฟฟิศเลย
เบอร์อะไรพี่
สองแปดสองสองแปดสองห้าเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้าศูนย์ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันผมโทรเข้าไปอ๋อแสดงว่าวันนี้วันหยุดเขาก็เลยไอ้ระบบมันปิดกันใช่ไหมพี่
ไม่มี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 วันหยุด
เอ้าพี่ผมโทรเข้าไปผมโทรเข้าไปไม่มีใครรับสายพี่
เมื่อไหร่โทรเมื่อไหร่
เพิ่งเพิ่งโทรเข้าไปเนี่ยพี่
อ๋อวันนี้เขาหยุดนะฮะไม่มีอ่ะวันหยุด
โอเค ก็ก็ก็อย่างที่ผมถามก็คือวันนี้วันหยุดแล้วปุ๊บระบบมันปิดหมดใช่ไหมของพี่อ่ะ
อ่า ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอเค
ถ้าถ้าสะดวกต้องติดต่อวันอังคารนะต้องติดต่อวันอังคาร
ต้องติดต่อวันอังคารใช่ไหมครับพี่
ครับ ครับ
แล้วเออโอเคงั้นผมอ่าโอเคงั้นผมไอผมเข้าใจแล้วพี่งั้นผมผมจะเริ่มไอ้นั่นนะครับพี่โอเคขอบขอบพระคุณครับพี่ว่างๆเจอกันนะผมกำลังทำใหม่พี่
ครับ ครับครับครับ
ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ